บทความเรื่องรองเท้าที่หายไป เด็กน้อยคนหนึ่งไปเตะฟุตบอลที่สนามหญ้าท้ายหมู่บ้าน เขาลงสนามไปเตะบอลกับเพื่อนๆด้วยเท้าเปล่า โดยถอดรองเท้านักเรียนไว้ข้างสนาม เพราะตัวเขานั้นมีรองเท้าเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้น เพราะมีเพียงคู่เดียวที่ทั้งใส่ไปโรงเรียนและใส่ไปช่วยพ่อเขาเก็บของเก่า หาเงินจุนเจือครอบครัว หลังเตะฟุตบอลกันเสร็จแล้ว เขาก็พบว่า รองเท้าของเขาได้หายไป โดยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอาไป เขาเสียใจมาก ปนกับความหวาดกลัวด้วย ที่อาจจะโดนพ่อของเขาดุด่าว่ากล่าว จิตใจของเขาสับสนและกังวลเป็นอย่างมาก ว่าพรุ่งนี้จะใส่อะไรไปโรงเรียน เขาเดินตีนเปล่ากลับไปที่บ้าน โดยมือทั้งสองข้างก็ปาดน้ำตามาตลอดทาง เมื่อถึงบ้านแล้วคราบน้ำตาก็ยังคงอาบแก้มสองข้างของเขาอยู่ เขาเดินไปบอกเรื่องราวต่างๆกับพ่อของเขา ด้วยอาการประหม่าและเตรียมใจไว้แล้วว่าคงจะต้องโดนตำหนิเป็นแน่แท้ พ่อวางมือจากงานตรงหน้าแล้วก็บอกกับลูกชายไปว่า รองเท้าหายแต่ตีนก็ยังอยู่ดีนี่ ลูกยังเหลือตีนสองข้างพาตัวเองกลับมาบ้านได้ นั่นถือเป็นเรื่องที่ดีแล้ว อย่าร้องไห้ไปเลยลูกรัก เก็บน้ำตาไว้เสียใจกับเรื่องอื่นดีกว่าวันหนึ่งข้างหน้ามีเรื่องที่ลูกจะต้องพบเจอสูญเสีย ผิดหวังอีกมากมาย และเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าวันนี้มากเลย ไปเถอะไปอาบน้ำ แล้วมากินข้าวกับพ่อ พรุ่งนี้เราจะไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่กัน ถึงพ่อของเขาจะยากจนมาก แต่ก็ร่ำรวยความคิดดีๆแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อเขาเติบใหญ่ ออกไปทำงาน ออกไปอยู่ในสังคม เด็กชายก็ได้พบว่า เขาต้องสูญเสียอะไรหลายอย่างมากๆ เลิกกับแฟน หมาที่รักก็ตายจากไป และอีกมากมายในชีวิต เขาไม่เคยร้องไห้อีกเลย เพราะคิดถึงคำสอนของพ่อว่า รองเท้าหาย ถึงรองเท้าจะหายแต่ตีนก็ยังอยู่ ไม่ว่าเขาจะสูญเสียอะไรไป เขายังเหลือ ลมหายใจอยู่นี่นา สองมือก็ยังไหว สองขาก็ยังโอเค เหลือความรู้ เหลือสติปัญญา ยังคงใช้มันสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ และครั้งสุดท้ายที่เขาร้องไห้ ก็คือวันที่เขาเสียพ่อของเขาไป วันนั้นเป็นวันที่เขาเข้าใจ ในความหมายที่พ่อเคยสอน อย่างถ่องแท้แล้ว ต่อให้ไม่มีพ่อเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตเราก็เช่นกัน เรื่องบางเรื่องมันก็เหมือนรองเท้าที่หายไป แต่อย่าลืมเสียล่ะ ว่าเรายังเหลืออะไรอีกตั้งมากมาย ให้ชีวิตนั้นยังคงก้าวต่อไปได้